สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรเลขเด็ดนะคะกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่นอยในงวดของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ พี่ๆก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ตัวเจาะไม่มานะคะ พี่ๆสำหรับตัวเจาะวันนี้นะคะ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะกันแล้วกันนะคะ พี่ๆก่อนไปรับชมฝากกดติดตามด้วยนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณแนวทางมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับวันนี้นะคะฮานอยนะคะ ตัวเด่นของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเด่นที่เจ็ด หก แล้วก็ห้านะคะพี่ๆสำหรับตัวเด่นนะคะสามตัวนะคะ ในโค้งสุดท้าย ส่วนสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้น้องแอดวิ่งรูดที่เจ็ดนะคะ แต่วันนี้นะคะโค้งสุดท้ายน้องแอดจะให้ไม่เหมือนกันนะคะ กับสูตรหนึ่งเม็ดเดียว โค้งสุดท้ายให้รูดหกนะคะพี่ๆท่านใดชื่นชอบหกนะคะ สามารถนำไปรูดไปวิ่งได้นะคะ ในชุดโค้งสุดท้ายหกเจ็ดห้านะคะ คิดว่าสามตัวนี้น่าจะมานะคะ อย่างน้อยๆต้องมาสักตัวหนึ่งนะคะ สามตัวนี้เนาะ ชุดเน้น เน้นไปที่หกเจ็ดหกห้าแล้วก็ห้าเจ็ดหกเก้าห้าแปดแล้วก็สามหกสามนะคะพี่ๆสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ ตัวกันนะคะกันไปที่เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์หกสองนะคะพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะคะสามตัวเม็ดเดียวนะคะ ให้ไปก็จะเป็นนะคะห้าหกเจ็ดนะคะสามตัวห้าหกเจ็ดนะคะ ท่านใดชื่นชอบนำไปพิจารณาได้นะคะสามตัวขออภัยด้วยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะขอให้ปังๆรวยๆกันทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ